ครับใส่เบ็ดปลาครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราชมผลงาน สิมานบ่มาน
โอ้ บ่ต้องถือเลยดอกมีดดิ
ไปครับ ดูเบ็ด อุ้ย เสียงเขียด พอตัวนั้นใส่หัว โอ้ นี่อยู่นี่ อยู่นี่ อุ้ย ถือปลาคอตัวนี้ อุ้ย โดนแล้วครับ โดนแล้ว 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 อ้าว
เป็นไง
อุ้ย หัก
หัก หัก
โอ้ย ขันหัก อุ้ย ปลางามว่ะ สวย โอ้ย ผ่านแล้ว ขันหัก ตัวนี้ก็โดนครับ โดนครับ แต่ปลาตะเพียน เอาอยู่บ่ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ไม่เอาครับ ปลาปล่อยเราไม่เอา เราไม่เอาปลาปล่อยครับ ปล่อยเรียบร้อย เอาไว้กิน หน้าแล้ง ปลาปล่อย กินปลาธรรมชาติครับ เน้นปลา โดนแล้วครับ โดนแล้ว ปลาช่อนครับ ปลาช่อน โอเคครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ปลาช่อนครับ ใส่เหยื่อเขียดครับ ปลาช่อนใหญ่ครับ ช่อนใหญ่ครับ ไอ้ อุ้ย อุ้ย จั่ว ไอ้จั่ว เกือบ ครับผม ได้แล้วครับ ได้อีกตัวแล้วครับ ปลาอะไร ปลาหมอ โดนไหม โอ้ โดนครับ โดน โดน ติดครับ ติด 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 โอ้โห ปลาช่อนครับ ช่อนครับ ช่อนครับ ครับ น่าจะโดนไหม โอ้ย ไม่โดนครับ หลุด มาแล้วครับ มาแล้ว โดนครับ โดน ปลาช่อน ปลาช่อน อีกตัวครับ สองคันติดๆเลยครับ ติดๆเลย ช่อนครับ ปลาช่อน สองคันติดเลย เหยื่อเขียดครับอันนี้
ของเราเฮ้ย
ผลประกอบการครับเมื่อคืน ผลงานปลาเบ็ด
ตัวนี้สามยิ้ม ผู้อันแอปเปิลต่อ นี่หรอ แม่งก็จะมีของมัน
นี่หรอ นี่หรอ